ขอความ เจริญในทางคุณงามความดี จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ในช่วงนี้จักปรารภธรรมด้วยหัวข้อว่า องค์ประกอบของมิตรที่ดี พอเป็นข้อคิดและแนวทางของการศึกษา เกี่ยวกับหลักการของมิตรที่พระผู้พิชิตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ได้ตรัสเอาไว้แก่ภิกษุทั้งหลายว่าสัตหิภิกขเวอังเคหิสมันนาคโตมิตโตเสวิตโพกตเมสัตหิ อทุทธังทธาติเป็นต้นว่า ภิกษุทั้งหลายมิตรประกอบด้วยองค์7ประการเป็นผู้ควรเสพ องค์7ประการอะไรบ้างคือ1ให้สิ่งที่ให้ได้ยาก 2ทำสิ่งที่ทำได้ยาก 3อดทนถ้อยคำที่อดทนได้ยาก 4เปิดเผยความลับแก่เพื่อน 5ปิดความลับของเพื่อน 6ไม่ทอดทิ้งในยามวิบัติ 7เมื่อเพื่อนสิ้นโภคสมบัติก็ไม่ดูหมิ่นภิกษุทั้งหลาย มิตรประกอบด้วยองค์7ประการนี้แล เป็นผู้ควรเสพ เป็นผู้ควรเสพ ของคำว่ามิตรคือผู้อุปการะกันและกัน การช่วยเหลือเกื้อกูลด้านใดด้านหนึ่งทั้งคดีทางโลกและคดีทางธรรม โดยมุ่งหวัง เพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านเน้นไปที่ความสุขและความเจริญ ของผู้ที่คบกันด้วยความจริงใจ มิตรนั้นจะแบ่งอยู่2ประเภท 1มิตรเทียม 2มิตรแท้ ส่วนใหญ่แล้วมิตรเทียมนั้นจะมากกว่ามิตรแท้เพราะ ทุกคนนั้น การที่จะตกลงปลงใจ เชื่อใจและไว้วางใจ ต่อบุคคลที่เข้าไปคบหาที่ไม่ใช่ญาติกัน เป็นเพียงแค่คนรู้จักมักคุ้นกัน แต่ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ ตรงนี้ก็ต้องมาพิสูจน์ในวิธีการ ที่จะหยั่งใจทดลองใจกัน ตามวาระตามเหตุการณ์ตามปัจจัย จึงต้องมีวิธีการสวมหน้ากากเข้าหากัน เล่นละคร แสดงออก ให้มองถึง วิธีการคบ และจะเข้าหานั้นอย่างไร การสวมหน้ากากเข้าหากันเป็นวิธีการของมิตรเทียมแต่มิตรแท้นั้น เปิดเผยทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งกายวาจาและใจมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลไม่ทอดทิ้งกัน อบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ ชุมชนวางตนสม่ำเสมอ มิตรเทียมนั้นหาง่ายแต่มิตรแท้ที่ตายด้วยกันนั้นหายาก ความเป็นมิตรเทียม เราสามารถหาได้ทุกที่ทุกเวลา แต่ความเป็นมิตรแท้นั้น หายากถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับน้ำทะเล เปรียบเหมือนมิตรเทียม น้ำทะเลไม่สามารถนำ มาดื่มมากินได้ เพราะไม่ได้เกิดประโยชน์ ในความที่จะช่วยดับหิวกระหาย แต่ว่าเกลือ ความเค็มของน้ำทะเล ไม่สามารถนำมาปรุงเป็นรสอาหารได้แต่เกลือเพียงน้อยนิด แต่ยังรสเค็มและปรุงรสอาหารให้เกิดรสอร่อยได้ น้ำทะเลหรือรสเค็มของทะเลหรือรสเค็มของน้ำทะเลเปรียบเหมือนมิตรเทียม ส่วนรสเค็มของเกลือเปรียบเหมือนมิตรแท้ เพื่อนเป็นร้อยเปรียบเหมือนกับน้ำทะเลแต่เพื่อนน้อยนิดเปรียบเหมือนกับเกลือที่ยังคงรักษาความเค็ม หลักการของการคบมิตรเป็นวิธีการดำเนินชีวิตของทุกท่าน การที่จะเลือกเฟ้นมิตรเทียมหรือมิตรแท้ก็ต้องมาพิจารณากัน แต่หลักการของมิตรแท้พระพุทธเจ้าตรัสไว้อยู่7ประการนี้เป็นหลักคิดและลองพิจารณาด้วยกันประการแรกว่าทุตถทังทถาติ ให้สิ่งที่ให้ได้ยาก การให้สิ่งที่ให้ได้ยากเป็นสิ่งที่เราจะต้องมองออกด้วยความมีน้ำใจของบุคคล กับสิ่งที่ขาดหายไปแต่เขาได้หยิบยื่นมาให้ กับสิ่งที่ยากสำหรับตน บุคคลนั้น ควรพิจารณาว่าเป็นมิตรแท้ ประการที่สอง ทุกกรังกโรติทำสิ่งที่ทำได้ยาก คือกระทำการงานการเกื้อกูลด้านใดด้านหนึ่ง กับการช่วยเหลือ โดยวิธีการด้านใดด้านหนึ่งทั้งทางตรงและทางอ้อมทั้งต่อหน้าและลับหลัง แต่แสดงออกถึงการทำ และแสดงผลงานประสานให้ ไม่มีผู้อื่นเขาทำให้ได้แต่ผู้นี้ทำไมทำให้ได้ และ ช่วยเหลือเกื้อกูลโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนแต่ให้ด้วยความจริงใจ ประการที่สาม ทุกขมังคมติ อดทนถ้อยคำที่อดทนได้ยาก อดทนถ้อยคำ ต่อการดุด่า ว่ากล่าวติเตียนดูหมิ่นดูแคลน ก็ยับยั้งชั่งใจต่อถ้อยคำนั้นได้ จะเป็นคำมุสาคำด่า ที่หยาบคายหรือคำดูหมิ่น ดูแคลน กระทบกระเทียบให้เกิดความเจ็บใจด้านใดด้านหนึ่งก็ตาม แต่อดทนได้ เพราะมองเห็นถึงการไม่ก่อเวรถ้าก่อเวรก็จะมีภัยถ้าไม่ก่อเวรก็จะไม่มีภัย เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรกัน ความอดทนอดกลั้นต่อการแสดงออกทั้งกายวาจาและใจกิริยาของ เพื่อนที่คบหาแต่บุคคลนี้ไม่แสดงอาการมีความอดทนอดกลั้น เป็นผู้นิ่ง บ่งบอกถึงความเป็นมิตรแท้ประการที่สี่ คุยหมัสสะอาวิกโรติเปิดเผยความลับแก่เพื่อนสามารถที่จะพูดจาปรึกษาหารือกัน เปิดเผยความลับแก่กันและกัน โดยไม่แพร่งพรายในความลับต่อผู้อื่นมีความจริงใจในการเปิดเผยความลับต่อกัน และช่วยกันปกปิดความลับนั้นให้รู้กันเพียงแค่สองคนหรือเพื่อนแท้ที่ได้คบกันเท่านั้น ก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกัน บางครั้งความลับบางเรื่อง ถ้าไม่เชื่อใจใครก็พูดไปไม่ได้ เพราะจะทำให้เกิดความเสียหายความลับบางอย่าง ก็ต้องปกปิดไว้ แม้ตัวตายก็ต้องยอมแต่แท้จริงแล้วความลับไม่มีในโลก ก็ต้องมีวันที่จะต้องเปิดเผย ปรากฏให้เห็นในความลับนั้นแต่จะช้าหรือเร็วก็เป็นอีกวาระหนึ่ง แต่ที่สำคัญผู้เป็นมิตรแท้ ต้องสามารถเปิดเผยความลับ ที่มีต่อมิตรแท้ด้วยกันได้ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยากสำหรับในหมู่มิตรแท้ประการที่ห้า คุยหามัสสะปริคูหติ ปิดความลับของเพื่อน เพื่อนบอกความลับแล้วไม่เอาความลับของเพื่อนไปแพร่งพรายแต่บางคนไม่ใช่พอเพื่อนเปิดเผยความลับ ก็เอาไปโฆษณาเปิดเผย ชี้ช่องโหว่อีกทั้ง แสดงออกถึงการไม่ปกปิดความลับของเพื่อนทำให้เพื่อนเกิดความอับอายเกิดความเสียใจ อุตส่าห์ไว้วางใจแต่นำความลับนี้ไปเปิดเผยให้ผู้อื่นรับรู้ทั้งที่ตกลงปลงใจ มั่นเหมาะกันแล้วแต่ทำไมถึงต้องทำเช่นนี้ เราจะเห็นว่า บางคนใช้ชีวิตร่วมกัน นึกว่าจะเป็นมิตรแท้คู่ชีวิตที่แท้ ตอนอยู่กันใหม่ๆก็คบหากันด้วยความจริงใจ พอเห็นกิริยาอาการของกันและกันก็เกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่าย ต้องแยกทางกันไป พอแยกทางกันไปแล้ว จะ เกิดความเจ็บช้ำโกรธแค้นหรือเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็นำความลับของกันและกันนั้น ไปเปิดเผยต่อสาธารณชน ทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์กัน ต่างๆนานาก็เป็นข้อเสียหายของทั้งสองฝ่ายไม่ได้เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นมิตรแท้ต่อ เพื่อนที่เราคบหาจะต้องแสดงออก อย่าเปิดเผยความลับและปกปิดความลับของกันและกันเอาไว้จะเป็นเรื่องดี แม้จะจากกันแม้จะแตกหักกันก็ รักษาน้ำจิตน้ำใจกันอย่างนี้จะดีกว่า ประการที่6อาปทาสุนะชหติ ไม่ทอดทิ้งในยามวิบัติ การไม่ทอดทิ้งในยามที่ เพื่อนแท้หรือเพื่อนที่เราคบหากัน เกิดความยากลำบากและเข้าไปโอบอ้อมช่วยเหลือเกื้อกูล ไม่ซ้ำเติมกัน อีกทั้งหาทางช่วยเหลือด้านใดด้านหนึ่งทั้งทางตรงและทางอ้อมประคับประคองกันไป ให้กำลังใจกันและกันอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นมิตรแท้ ประการที่7ขีเนนะนาติมัญญติ เมื่อเพื่อนสิ้นโภคสมบัติก็ไม่ดูหมิ่น ตอนคบกัน ก็เห็นว่าเขามีชาติตระกูลดีมีทรัพย์ดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีก็คบหาเพราะหวังประโยชน์ พอเขา ไม่มีประโยชน์สิ่งนี้ให้เขาตกยากลำบาก กลับซ้ำเติมและก็ดูหมิ่นดูแคลนมองไม่เห็นกัน อีกทั้งเหยียดหยามซ้ำเติมโค่นล้ม ให้เขาเกิดความเจ็บช้ำระกำใจ บ่งบอกถึงความเป็นมิตรเทียมไม่ใช่มิตรแท้ถ้ามิตรแท้จะไม่ทำแต่มิตรแท้นั้นจะมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดเกิดแล้วก็ปรากฏปรากฏแล้วก็ดับสลายไปไม่มีอะไรแน่นอนไม่คงที่คงทน แต่ความเป็นเพื่อนสิคงทนในการแสดงออกความเป็นมิตรแท้ เมื่อเขาตกยากลำบาก สิ้นไร้ไม้ตอกเราก็เข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ดูหมิ่นดูแคลนประคับประคองกันไป แสดงน้ำใจที่มีให้ สิ่งนี้เองท่านทั้งหลาย ความเป็นมิตรแท้ ที่เราจะพึงคบและแสดงออกในหลักการ7ประการ ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ โดยสรุปว่ามิตรย่อมให้สิ่งที่ให้ได้ยาก ทำสิ่งที่ทำได้ยากอดทนคำหยาบแม้ที่อดทนได้ยาก เปิดเผยความลับแก่เพื่อนปิดความลับของเพื่อนไม่ทอดทิ้งในยามวิบัติเมื่อสิ้นโภคสมบัติก็ไม่ดูหมิ่นในโลกนี้ฐานะเหล่านี้มีอยู่ในบุคคลใด บุคคลนั้นจัดว่าเป็นมิตรผู้ต้องการจะคบมิตรควรคบมิตรเช่นนั้น ความเป็นมิตรแท้ไม่เป็นมิตรเทียม จึงแสดงออก หลักการ7ประการนี้เหมือนดังท่านเศรษฐีชื่อว่าอนาถปิณฑิกะ ที่ได้คบหากับนาย กลกณี ที่ มี การคบหากันตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเล่าเรียนศึกษาในสำนักอาจารย์เดียวกัน เมื่อเรียนจบแยกย้ายกันไปประกอบสัมมาอาชีพกลกณีนั้นก็ประสบความล้มเหลวในการประกอบสัมมาอาชีพตกระกำลำบาก ก็เข้าไปอาศัย ต่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็ช่วยเหลือเพราะมองว่าความเป็นมิตรแท้ของกลกณีที่มีอุปนิสัยที่รู้ นิสัยใจคอกันดีมาตั้งแต่เด็ก จึงให้มาทำหน้าที่ดูแลเรื่องของการบ้านการเรือน เรื่องสมุดบัญชีการบริหารช่วยจัดแจงเป็นผู้ช่วยนั่นเองในการ ดูแลเรื่อง การงานในเรือนและด้านธุรกิจ วันหนึ่งพวก นักธุรกิจ ที่เป็นเพื่อนกับท่านเศรษฐีก็มาเยี่ยมบ้านของท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีก็นำ กลกณีผู้เป็นมิตร ผู้เป็นเพื่อนในสมัยเด็กนี้ได้มาแนะนำต่อ หมู่เพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกันหมู่เพื่อนเหล่านั้นก็ดูหมิ่นดูแคลน เพราะ ชื่อก็ไม่เป็นมงคลอีกทั้งก็เป็นคนยากจนมาอาศัยบ้านเศรษฐีก็ได้แนะนำท่านเศรษฐีว่า เอาบุคคลนี้ออกไปเถอะอย่าให้อยู่ในบ้านเลยแม้แต่ชื่อก็ไม่เป็นมงคลอีกทั้งก็ยากจนด้วย อย่าไปนับถือว่าความเป็นมิตรมาตั้งเด็กเลยต้องเอาปัจจุบัน นะเขาไม่มีที่ไปมาพึ่งพาเรา นำความอัปรีจันไรมาให้เราด้วยเพราะชื่อเขาไม่ดี ท่านเศรษฐีก็ไม่ฟังและก็ไม่พูดอะไร ก็แสดงความเป็นมิตรแท้ต่อท่านกลกณีได้อย่างดี วันหนึ่งท่านเศรษฐีนี้ออกไปทำ ภารกิจข้างนอก หลายวัน ก็มอบหมายหน้าที่ให้กับนายกลกณีนี้ดูแล ครั้งนั้นนายกลกณีได้ทราบข่าวจากคนในบ้านที่รู้เรื่องราวของพวกโจรจะมาปล้นบ้านในช่วงของท่านเศรษฐีได้ออกไปทำธุรกิจภายนอก กลกณีนี้ด้วยความเป็นผู้มีการศึกษามาแต่เดิม และก็เป็นผู้ฉลาด เลยได้หาอุบายในการที่จะแก้ไขปัญหา ที่จะไม่ให้โจรปล้นบ้านของท่านเศรษฐี ที่จะแสดงออกถึง ความเป็นมิตรต่อท่านเศรษฐี พวกโจรก็นัดหมายเวลา ประมาณเที่ยงคืน จะเข้า ทำการปล้นของบ้านท่านเศรษฐี นายกลกณีก็ประชุมหมู่ชนในบ้าน ให้มาทำท่าทีเหมือนมีงานมหรสพ มีการ ดิดสีตีเป่าร้องรำทำเพลง กันอย่างสนุกสนานจนตลอดรุ่ง พวกโจรก็ไม่สามารถจะปล้นบ้านของท่านเศรษฐีได้เพราะคนในบ้านไม่ยอมหลับยอมนอนนั่นเอง ก็รู้ว่าใครเนาะเป็นคนออกอุบายอย่างนี้ก็รู้ว่านายกลกณี ผู้เป็นนายบ้าน ที่ดูแลการจัดแจงบริหาร การบ้านการเรือนให้ท่านเศรษฐีเป็นผู้วางแผนโจรก็บอกว่าโอ้ถ้าไม่มีผู้นี้นี่ ข้าวของของท่านเศรษฐีคงไม่เหลือ ท่านเศรษฐีนี่โชคดี มีนายกลกณีเนี่ยเป็นผู้ดูแลเรือนแทน สามารถป้องกันทรัพย์สินของเรือนของท่านเศรษฐีได้ ก็ได้ทิ้งสตราวุธเป็นหลักฐานไว้ที่หน้าประตูเรือนของท่านเศรษฐีชาวบ้านได้มาเห็นสตราวุธ เกลื่อนกลาดอยู่หน้าบ้าน ก็ได้ไปบอกต่อคนในบ้านคนในบ้านก็ออกมาดู และท่านเศรษฐีก็ได้เดินทางมา ที่บ้านพวกคนในบ้านก็บอกเรื่องราวทั้งหมดทั้งชาวบ้าน ได้ยกย่องคุณงามความดีของนายกลกินีที่มีความฉลาดปราดเปรื่อง สามารถหาวิธีป้องกันไม่ให้โจรปล้นบ้านได้ท่านเศรษฐีก็เลยได้โอกาสช่วงนั้น ได้บอกต่อ นักธุรกิจที่ร่วมทำงานด้วยกันว่าเห็นไหมล่ะ ถ้าเราได้เชื่อถ้อยคำของท่านทั้งหลาย ตามที่ท่านบอกให้ไล่บุคคลผู้นี้ไปจากเรือนป่านนี้บ้านของเราคงจะถูกปล้นไปหมดแล้วทรัพย์สินไม่เหลือแล้ว เราคบกับกาลกินีไม่ได้คบด้วย การที่เขามีชื่อไม่เป็นมงคล แต่คบด้วย การที่เขานี้ เป็นผู้ที่มีความจริงใจ และในความเป็น สหายร่วมทางกันในการเกื้อกูลกันและกัน ท่านเศรษฐีได้ชมเชยยกย่องท่านกาลกินีแล้ว ก็เห็นว่าเรื่องนี้เราไม่ควรนิ่งเฉย ควรนำเรื่องนี้ ไปกราบทูลต่อพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ เพราะว่าเหตุการณ์เช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเป็นเหตุการณ์ที่ จะต้องยกย่องคุณงามความดีของนายกาลกินีนี้ จึงได้นำเรื่องนี้ไป กราบทูลต่อพระผู้มีพระภาคถึงเรื่องราวของนายกาลกินีผู้ป้องกันทรัพย์ของตนไว้ได้ พระผู้มีพระภาคจึงได้ยก เรื่องอดีตของพระองค์ที่มีเหตุการณ์เหมือนกับท่านเศรษฐี แล้วก็ได้ตรัสพระคาถาชาดก ตอนท้ายให้กับท่านเศรษฐีได้ฟังว่า มิโตหะเวสตะปะเทนนะโหติสหายโยปนะ ทวาทัสเกนะโหติ มาสถมาเสนะจะยาติโหติ ตัตระตริง อัตตสโมปิโหติ โสหังกถังอัตตสุขัสสะเหตุ จิรสันตุตังกลกันนีชเหยัง บุคคลชื่อว่าเป็นมิตรเพราะเดินร่วมกัน7 ก้าวเท่านั้น ชื่อว่าเป็นสหายเพราะเดินร่วมกัน12 ก้าว ชื่อว่าเป็นญาติเพราะอยู่ร่วมกัน1 เดือนหรือครึ่งเดือนชื่อว่าเสมอกับตนก็เพราะอยู่ร่วมกันยิ่งกว่านั้น ข้าพเจ้านั้นจะพึงละทิ้งมิตรที่ชื่อกลกณีซึ่งสนิทสนมกันมานานเพราะเหตุแห่งความสุขส่วนตัวได้อย่างไร ท่านเศรษฐีก็ ปลาบปลื้ม ปิติต่อ ธรรมะ ที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้และการแสดง พระธรรมเทศนาชาดกครั้งนั้นก็มีประโยชน์ต่อ ที่ประชุมชนได้เกิดการบรรลุธรรมเป็นจำนวนมากในครั้งนั้น เรื่องของมิตโตหะเวสตะปะเทนะโหติบุคคลชื่อว่าเป็นมิตรด้วยการเดินร่วมกัน7 ก้าวซึ่งเป็นหลักการของการคบกันเดินร่วมกัน7 ก้าวชื่อว่าเป็นมิตร ผู้ร่วมเดินทางผู้มีอุปการะกันและกัน มิตรช่วยเหลือเกื้อกูลค้ำจุนกันมิตรสัมพันธ์ฉันญาติชาติสกุลมิตรแนะนำความดีที่ต้นทุนมิตรคู่บุญคุณเธอเกลอชีวิต มิตรร่วมสุขทุกข์ด้วยคอยช่วยดูมิตรเคียงคู่รู้ลับสำทับปิดมิตรชี้แจงแย้งข้อด่าทอมิตร มิตรคู่จิตสนิทสนมเหมาะสมตน นะมิตรช่วยเหลือเกื้อกูลค้ำจุนกัน นะร่วมกันเดินร่วมกันทำ มิตรสัมพันธ์ฉันญาติชาติสกุลรักกันเหมือนน้องปรองดองกันเหมือนญาติ มิตรแนะนำความดีที่ต้นทุนมิตรที่แนะนำแต่ประโยชน์ในความดีสู่ความเจริญงอกงาม มิตรคู่บุญคุณเธอเกลอชีวิตมิตรคู่บุญ เป็นมิตรที่ร่วมคู่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเราจะเห็นว่า คนที่มีบุญวาสนาบารมีดีก็จะมี <coughs> คู่บุญ หรือบริวารที่มีบุญร่วมกัน จะช่วยเหลือเกื้อกูลด้านใดด้านหนึ่ง สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ เห็นถึงความสำคัญของชีวิตอย่างชีวิตคู่ของแต่ละท่าน เราจะสังเกตว่าคู่บุญคู่บาปนั้นแตกต่างกันคู่ชีวิตของคน พอได้มาร่วม ชายคาร่วมกันครองตนครองเรือนครองชีวิต ประกอบสัมมาอาชีพก็เจริญรุ่งเรืองบางคู่พยายามอย่างไรก็ มีแต่ร่วงโรย เพราะเรื่องของการสร้างบุญสร้างบาปนั้น สิ่งนี้ก็มีความจำเป็นกับความเป็น <coughs> คู่ชีวิตที่แท้กับคู่ชีวิตที่เทียม เราจะต้องมาสังเกตดูหลักการนี้ด้วย มิตรร่วมสุขทุกข์ด้วยคอยช่วยดูร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน <coughs> มีทุกข์ร่วมต้านมีสุขร่วมเสพ มิตรเคียงคู่รู้ลับสำทับปิดรู้จักปกปิดความลับให้แก่กันและกันมิตรชี้แจงแย้งข้อด่าทอมิตรใครที่ด่าทอมิตรติเตียนนินทาว่าร้ายก็ช่วยปกป้อง และก็ช่วยปกปิด ช่วยโต้แย้ง มิตรคู่จิตสนิทสนมเหมาะสมตน ก็คือการเป็นมิตรแท้ในหลักการ7ประการ ให้สิ่งที่ให้ได้ยาก ทำสิ่งที่ทำได้ยากอดทนถ้อยคำที่อดทนได้ยาก เปิดเผยความลับแก่เพื่อนปิดความลับของเพื่อนไม่ทอดทิ้งในยามวิบัติ เมื่อเพื่อนสิ้นโภคสมบัติก็ไม่ดูหมิ่นเป็นหลักการของมิตรแท้และเป็นวิธีการ ที่เราจะคบใครสักคนก็ลองใช้หลักการที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้7ประการนี้ เป็นข้อปฏิบัติและแนวทางพิจารณา ถึงบุคคลที่ควรเสพควรคบเมื่อเห็นว่าบุคคลนั้นอยู่ในหลักการ7ประการนี้ก็ควรคบกับบุคคลเช่นนั้นเมื่อคบแล้ว ก็มีแต่ความเจริญไม่มีทางเสื่อมเลยก็ขอ การคบมิตรของท่านที่เป็นหนึ่งในพรหมจรรย์และสู่ความเจริญงอกงามนี้ขอทุกท่านนั้นจงประสบผลสำเร็จ ของการคบมิตรก็ขอให้สู่ความเจริญงอกงาม ทั้งในการงานหน้าที่และประการประกอบสัมมาอาชีพทุกประการของทุกท่านในที่ทุกสถาน ในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม